สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บอยู่กับผมออกัสครับ
ผม อาจีครับ
จากช่อง 3A Play and Learn วันนี้เราก็มี
เพแอนเลอร์ เยลลี่
เราจะมารีวิวเยลลี่นะครับว่ามันจะเป็นยังไง
มา เฮ้ยมาโอ้ยแกะยากมากเลยทุกคน เย้ย แกะไม่ได้โอ้ โอ้โอ้
ไหนขอดูหน่อยครับ อีกข้างนึงครับ
ลูกตาย
อ้าวแล้วลูกตามันไปไหนอ่ะ
อ้าว
อ้าวอ้าว คุณหลอกลวง
อ้าว โดนแกง
แต่ ไม่มา
ระวัง
มันเป็นเยลลี่นะครับ ต้องถามแม่ว่าซื้ออยู่ไหนนะครับโดนต้มนะฮะ
โอ้
ร้านอยู่แถวๆนี้
เพราะว่าเป็นลูกตานะครับแต่ว่า ลูกตานั้น
มันเป็นแค่สติกเกอร์
ไหนที่ขอดูหน่อย
โอ้แกะยากมาก
มันเป็นแค่สติ๊กเกอร์เหรอไหนดูหน่อยลูก
นี่
โชว์หน่อย
สติกเกอร์
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรออ๋อของ
แกะยากมากของที่อ่ะกัน
ระวังหล่นนะระวังหล่นนะ
โอ้ทุกคนแกะยากมาก โอ้ มันกันเริ่มประเด็นคือมันลื่นมาก
แล้วเมื่อกี้ใครเป็นคนแกะได้ลูก
เอาคัดนี่แหละ
อุ้ย
เอ้ย
หัวโคตรหอม
ใจเย็นใจเย็น
มันนู้นน่ะ
ยัง reaction ไม่ได้ต้องรอก่อนต้องรอก่อน
อ้าวน้อง
reaction ตอนนี้ยังทันอ่ะแกะยาก
ไหนไหน
พ่อแกะให้หน่อย
ไหน เดี๋ยว
ตาที่หลุดแล้ว
อ้าวอันนี้ของใคร
ของผม
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ กินพร้อมกันนะจะ reaction พร้อมกันนะ
ดูทุกคนดูว่าโคตรเด้งดึง
ซูมก่อนซูมก่อนซูมก่อน
ไอ้ฟ้า
ใกล้ไปลูกเอาไปนิดนึงห่างไปนิดนึง นับ1 2 3แล้วจัดการเข้าปากเลยนะ
ฮ่า
1
สอง
2
สาม
จ้า
3
อืม อืมอืม
มันเป็นยังไงอะที่
อืม
มีไส้ด้วย
อืม
เอากัดเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ชิมดิเอากัดให้คุณผู้ชมเขาดู ขนมที่ฮิตในตอนนี้นะครับ นี่แม่เขาซื้อมานะฮะ
อืม
โอ้ยพ่อก็อยากน้ำ
ไส้มันค่อนข้างเปรี้ยวนะ
อ๋อไส้จะเป็นเปรี้ยวๆเหมือนราสเบอร์รี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่
แต่ว่าข้างในเป็นสีแดงทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่
ไหนที่โชว์ไส้ดิ กัดไปแล้วค่อยโชว์นะฮะ แก้วอ่ะกินกินกินไป
ไอ้ป๋า
ถ้าไม่ได้กินอย่างนี้จะไปกินที่ไหนอ่ะโอ้โห
ตกลงมันอร่อยจริงหรือเปล่าหรือแกล้ง
อร่อยจริง
มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือน
พวกมันโรยแต่ว่ามันเหนียวอ่ะ
เหนียวกว่ามัชเมลโล่
เหนียวเหนียวอ่ะ
ถ้าให้กินอีกกินไหม
เอา
โอเค งั้นก็ให้ได้คลิปนี้ได้สัก200วิวแล้วกัน แล้วพ่อจะซื้อให้10อันมารีวิวใหม่ อยากให้เด็กๆกินคนละ5อันนะครับ ก็ขอสัก
ขอเรื่องมา
200วิวก็พอไม่เอาเยอะ200วิวพอครับ200วิว
ไม่ว่า เผื่อไม่มีใครดูเยอะขนาดนะ100วิวพอ
เอา100วิวเหรอ ถ้าเป็น100วิวเรามี reaction ใหม่คนละ3ลูก100วิวคนละ3ลูกเป็น6ลูกถ้า200วิวคนละ5ลูก แต่ว่าจะกินหมดหรือเปล่าค่อยว่ากันนะตอนรีวิวนะ มีอะไรจะพูดก่อนไหมครับอร่อยมากไหม
อร่อยมาก
ให้กินอีกกินอยู่เนาะ
กิน
ขอบคุณที่ดูสำหรับคลิปนี้นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าวันไหนถึง200หรือ100หรือ200ไลค์ผมจะมาทำอีกนะครับ
แต่ถ้าทุกคนดูไปถึง400วิวผมจะกินเยลลี่ลูกตา20อัน
ถามพ่อหรือยังเนี่ย
พ่อมีเงินไหม
ฟรี
โอเคครับเอาทุกคน bye bye คุณผู้ชม bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ